สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจในวงการ K-POP นะครับสำหรับในคลิปนี้เองนะครับเราก็จะมาพูดถึงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่นะครับ LE SSERAFIM นั่นเอง ในวันนี้นะครับ LE SSERAFIM นั้นเนี่ยก็ได้มีการปล่อยตัวทีเซอร์นะครับเปิดตัวสมาชิกคนที่ 2 ของวงออกมาให้พวกเรานั้นได้ติดตามกันอีกแล้ว และในคลิปทีเซอร์ตัวนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากๆเลย เพราะว่าสมาชิกที่เปิดตัวมาเป็นคนที่2นั้นนะครับไม่ใช่คิมแชวอนที่เรานั้นรู้จักแล้วก็คุ้นหน้าคุ้นตากัน แต่เป็นสมาชิกใหม่นะครับเด็กฝึกของ Source Music นั่นเอง เธอมีชื่อว่า KIM GARAM นะครับในตอนนี้เองนะครับ KIM GARAM นั้นเนี่ยแฟนๆหลายๆ คนที่เป็นชาวไทยก็เรียกชื่อน้องแบบเป็นการตั้งชื่อให้น่ารักมากๆเลยนะครับว่าน้องกะหล่ำนั่นเองสำหรับ GARAM นั้นนะครับเธอนั้นเนี่ยมีอายุเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้นนะครับจากข้อมูลส่วนตัวที่หลุดออกมาแบบหาได้ยากมากๆนะครับแถมแฟนๆนั้นเนี่ยก็บอกว่าจากที่รู้ๆมา GARAM นั้นเป็นเด็กที่เต้นเก่งมากๆนะครับแล้วก็มีอายุเนี่ยประมาณ 17 ปีเท่านั้น แต่ความสวยของ GARAM ในคลิปทีเซอร์ที่ปล่อยออกมานั้นเนี่ยกระปังแล้วก็จึ้งมากๆเลยนะครับใบหน้าของ GARAM นั้นเนี่ยเป็นคนที่มีใบหน้าที่เก๋มากๆ unique มากๆแบบเราเห็นทีเดียวก็จำได้เลยนะครับว่าคนนี้แหละคือ KIM GARAM จาก LE SSERAFIM เธอนั้นเนี่ยมาด้วยลุคที่สดใสมากๆในตัวทีเซอร์นะครับแล้วก็แตกต่างจากซากุระที่ปล่อยมาคนแรกเนี่ยอย่างสิ้นเชิงเลย จากของซากุระจะออกแนวเท่ๆนะครับออกแนว fierce ๆหน่อยแต่ของ GARAM นั้นเนี่ยจะมาแนวน่ารักสดใสขี้เล่นทะเล้นทะเล้นนะครับดูเป็นคนกวนๆด้วยเหมาะกับรูปร่างและก็หน้าตาของ GARAM มากๆเลย ในตัวคลิปทีเซอร์ของ GARAM นั้นนะครับก็มีความยาวทั้งหมดอยู่ที่ 44 วินาทีนะครับแล้วดูเหมือนว่าเพลงที่ใช้ในการประกอบคลิปตัวนี้นั้น จะเป็นคนละเพลงกันกับซากุระเมื่อวานนะครับในตอนนี้นะครับความนิยมของ GARAM เนี่ยก็กำลังเพิ่มขึ้นเลยยอดวิวของคลิปวิดีโอทีเซอร์เปิดตัว GARAM นะครับในตอนนี้ตอนที่เราอัดคลิปอยู่มียอดวิวอยู่ที่ 300,000 กว่าวิวนะครับแล้วก็มีคนกดไลค์เนี่ยมากถึง 7.5 หมื่นไลค์เลยนะครับก็ยังมีคอมเมนต์มากมายเลยที่พูดถึง GARAM กันมากถึง 3,000 กว่าคอมเมนต์เลยนะครับเราลองมาดูคอมเมนต์ของแฟนๆกันนะครับว่าจากที่ได้เห็น GARAM ครั้งแรกในคลิปทีเซอร์เปิดตัวนี้พวกเขารู้สึกยังไงกันบ้างนะครับคอมเมนต์แรกนะครับได้มีการบอกไว้ว่า LE SSERAFIM นั้นเป็นวงที่เต็มไปด้วย visual แน่นอน สมาชิกคนที่ 2 เปิดตัวมายัง visual ขนาดนี้บวกกับซากุระเองที่เป็น top visual ฉันเชื่อเลยว่าสมาชิกที่เหลือนั้นจะต้องปังแล้วก็ visual จัดเต็มมากๆเลยคอมเมนต์ต่อไปนะครับได้มีการบอกเอาไว้ว่าไม่อยากเชื่อเลยว่า Source Music จะหาสาวที่สวยได้ขนาดนี้ และเธอนั้นดูเป็นเด็กน้อยที่สดใสร่าเริงมากๆ แต่ความ visual ของเธอนั้นเนี่ยไม่เป็นรองจากซากุระเลย ทางค่ายนั้นหามาดีมากๆ ไม่มีการแย่งซีนหรือแย่งความสวยกันเลย คู่นั้นสวยคนละแบบคนละสไตล์แต่โดดเด่นมากๆ คอมเมนต์ต่อไปนะครับได้บอกเอาไว้ว่า ตื่นเต้นมากๆเลย หลังจากที่ได้เห็นคลิปวิดีโอนี้ เธอสวยมากๆ และเธอนั้นดูมีเสน่ห์มากอีกด้วย ดูเป็นเด็กขี้เล่นจังเลยนะ GARAM อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่านี่ฉันวนดูคลิปวิดีโอนี้มากกว่า 5 ครั้งแล้ว เธอดูมีเสน่ห์มากๆ จนทำให้ฉันนั้นหยุดดูคลิปนี้ไม่ได้เลย อยากเห็นแล้วว่าถ้าเธอร้องเพลงจะเป็นยังไง ฉันคิดว่าเธอนั้นจะต้องมีเสียงที่น่ารักมากๆแน่นอน อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่าตอนแรกนั้นที่ฉันเห็นภาพนิ่งของเธอฉันก็คิดว่าเธอสวยและ visual มากๆแล้วพอได้มาเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วฉันกลับรู้สึกว่าเธอนั้นสวยมากขึ้นกว่าเดิมรูปการเคลื่อนไหวของเธอนั้นมันดีกว่ารูปนิ่งมากๆนี่แหละใบหน้าที่สวยงามของไอดอลหญิง gen ใหม่อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่าดูเหมือนว่าเธอนั้นพยายามทำท่าอะไรบางอย่างที่ดูเหมือนสิงโตหรือแมวหรือเปล่าหรือว่าเธอนั้นกำลังบอกใบ้อะไรเราอยู่ฉันสังเกตเห็น2ครั้งในคลิปวิดีโอนี้ที่เธอพยายามทำท่านั้นและเธอก็ดูเหมือนว่าจะเต้นเก่งมากๆเลยนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับจากแฟนๆที่เข้ามาพูดถึงการหลังจากที่ได้ปล่อยคลิปเปิดตัวสมาชิกคนที่2ของ LE SSERAFIM นะครับนั่นก็คือ GARAM นั่นเองนอกจากตัว teaser วิดีโอตัวนี้แล้วนะครับที่เป็นคลิปเปิดตัว GARAM นั้นก็ยังมีเซตรูปภาพนะครับที่ทาง Source Music นั้นได้มีการปล่อยออกมาด้วยและเซตรูปภาพพวกนี้นะครับก็มีหลายรูปหลายลุคเลยให้เรานั้นได้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็น Beauty Shot นะครับหรือว่าจะเป็นรูปเต็มตัวในชุดเล่นเทนนิสสีเขียวเข้ารูปนะครับซึ่งเปิดเผยให้เห็นหุ่นที่ดีมากๆเลยของ GARAM รวมไปถึงชุดเดรสสีดำนะครับที่ผมนั้นเนี่ยโดนลมพัดแบบพริ้วปลิวสวยมากๆเลยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีลุคสบายๆกับเสื้อยืดกางเกงยีนนะครับที่ดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีเซ็ตผมเปียที่ดูเป็นเด็กใสๆน่ารักน่ารักแต่ก็แอบดื้อแอบแก่นเซียวเปรี้ยวซ่าอยู่เหมือนกันรูปเนี่ยเรียกได้ว่าปล่อยออกมาให้แฟนๆนั้นเนี่ยได้เซฟกันรัวๆเลยนะครับแต่แต่ละรูปนั้นเนี่ยก็สวยมากๆเลยสำหรับ GARAM นั้นนะครับก็เป็นสมาชิกคนที่ 2 ของทาง LE SSERAFIM ที่ได้มีการเปิดตัวมาในวันนี้นะครับหลังจากนี้ไปก็ต้องมารุ้นกันนะครับว่าสมาชิกคนที่ 3 นั้นจะเป็นคิมแชวอนหรือว่าสมาชิกคนไหนในวงที่ทางค่ายนั้นยังไม่ได้มีการเปิดตัวออกมานะครับก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนึงแต่ว่าในตอนนี้ 2 สมาชิกที่เปิดตัวมานั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าปังมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมิยาวากิซากุระหรือว่า KIM GARAM สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่มีความคิดเห็นยังไงหรือว่าได้ดูคลิป teaser เปิดตัว GARAM แล้วรวมไปถึงรูปภาพของ GARAM นะครับรู้สึกยังไงกันบ้างถูกชะตากับเด็กน้อยคนนี้กันไหมก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับสำหรับเรานะครับพอได้เห็นคลิปตัว teaser เนี่ยก็รู้สึกว่า GARAM นั้นเนี่ยเธอดูมีเสน่ห์มากๆบางมุมเนี่ยเรารู้สึกว่า GARAM นั้นหน้าคล้ายๆนาอึนจาก A-Pink เลยนะครับแต่ก็มีบางมุมเช่นกันนะครับที่ GARAM นั้นเนี่ยก็หน้าคล้ายเจนนี่แบล็คพิงค์สำหรับเรานะครับแต่สำหรับคนอื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดแบบนี้ก็ได้ยังไงเนี่ยก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยที่ใต้คลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องOMK KPOP ของเราไว้ด้วยนะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับอันยอง